แล้วข้างบน SRY ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ฮิวฮิวใช่ไหมฮิวฮิวเหรอโอ้โหเกือบจะสังหารตรงนั้นไปครับแต่ว่าตัวคามุสลีก็ยังช่วยกันฮิวใส่พีพีแคสไปได้แต่ว่าดอก3ตรงนี้มันไม่รอดจริงๆคิวตามไปเก็บใส่พีพีแคสมาคามุสลีก็น่าจะตายตามตกไปด้วยตามกันตรงนี้ฮิวแล้วฮิวอีกแต่ว่ามันไม่พอจริงๆ2-0ที่เกิดขึ้นจากกระต่ายคลั่งเลยครับนี่คือยื้อกันมาอย่างยาวนานแล้วไม่ได้ย้ายพื้นที่ไปไหนเลยมีคนโดนเจอครับเป็นเคนเคนหนีมาแต่ว่าจังหวะที่ถอยไปเนี่ยไอ้ทางที่ถอยนั้นมี
เฮ้ย
SRY คุมซอยอยู่เลยครับกระสุนเนี่ย2นัดเข้า2ตัวนะครับน้องแบงค์1นัดคิวคิว1นัดแล้วรอเล่นกันอยู่เคนเคนหายเลยครับ SRY เข้าไปปาดในจังหวะนี้ทางขวาคนที่ตามเข้าไปเล่นต่อเนี่ยเป็นทางหน้าตัวพี่ชูเนี่ยในที่สุดก็หล่นจนได้
เลยแล้วพีพีแคสโดนนั่นน่ะ
แล้วเหยียบมาตรงนี้มีคนหล่นครับอีกครั้งหนึ่งที่โดนเข้ามาแบบนี้แล้วกลายเป็นพีพีแคครับคาเฟนี่ที่สไลด์ขึ้นมาข้างหน้าแบบนั้นหล่นไปก่อนเลยเข้าไปเหยียบใส่สกายอีรอบนี้ไม่มีพยาบาลเลยครับสกายอีก็ตายลงไปเลยข้างหลังนี่มีไปรวบๆกันอยู่ด้วยครับตอนนี้ไฮด้าจากจุดที่ยื้อไปยื้อมายื้อแล้วยื้ออีกสุดท้ายยื้อไม่ไหวครับตาย3จากตรงนี้ส่วนพี่ชูไม่สนใจแล้ว tower เท่านั้นเรียกทางด้านคิวคิวมาช่วยกันทลาย tower ตรงนี้อยู่ครับไม่รู้ว่าจะเป็นชั้นต้นไม่รู้ว่าจะเป็นอุทธรณ์หรือว่าจะเป็นฎีกาครับเพราะตอนนี้ผู้พิพากษาตัดสินคดีออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเคลียร์ตรงนี้สังหารตรงนี้แล้วจบลงด้วยคดีความที่eArena เป็นฝ่ายชนะครับขึ้นนำไป 2-0 ตรงนี้ขาดอีกแค่อันเดียวจะจบลงเลยสำหรับซีรีส์นี้ครับ